โอ้ภาพชัดไหมมองไม่เห็น พาเที่ยวอุทยานสัตตนคราชนะคะ ที่วัดวีระโชติ สร้างใกล้เสร็จแล้ว ช่างไปไหนกันหมด โห อันนี้ชอบ เป็นบันไดคู่ อะไรนะพญานาคคู่ลงไปตรงหนองตรงน้ำด้านหน้า พาไปดูก่อน ไม่ต้องไปไกลแล้วนะไปพญานาคที่นี่ช่างปั้นโครงสร้างใกล้เสร็จแล้วอันนี้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ อันนี้เป็นอุทยานสัตตนาคราชนะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด ที่วัดวีระโชติธรรมารามจะอยู่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อนะคะ แดดจ้ามาก ฝั่งนี้ปั้นหน้าเสร็จแล้ว มีเพลงบรรเลงประกอบด้วย ดูร่มหญิงกันเลย ร่มหญิงช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ นี่นะคะด้านข้างซ้ายขวาก็เป็นท่านปู่ศรีสุทโธนะคะแล้วก็ อีกองค์หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ ด้านข้างก็จะมีพญานาคสี่ตน ด้านบนก็เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ
บักบิดนะลองฟังท่านเอ๋ยพันภูบักบิดนะไกลชิดเมืองเลยจะขอเอื้อนเอ่ยเรื่องความเป็นมาอยู่ริมฝั่งน้ำสวยงามเหมือนวาดล้วนธรรมชาติหรือใครใบหน้า เยือกเย็นเห็นชัดน่า พัฒนา อุดมด้วยป่าต้นน้ำลำธาร
ดูรอบๆก่อน
ไปมา ลำบากวิ่งยากลงยากกว้างใหญ่ไพศาล
ถ้าจะมาอุทยานพญานาคนะคะก็มาอยู่ตรงบริเวณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานองค์ใหญ่นะคะนี่สร้างด้านหน้าหลวงพ่อเลย หลวงพ่อจะอยู่ด้านหลังนะคะ องค์ใหญ่มาก สวยงามมาก นี่ช่างน่าจะพักทานข้าวกันอยู่นะคะ กำลังก่อสร้างอยู่ โอ้แสบตา แดดแรงมากเลยวันนี้ เมื่อวานฝนตก แดดเธอดินเปียก โครงสร้างหลังคาก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ดูจากเหล็กคานที่เขายังเชื่อมออกเชื่อมไม่หมด ด้านบนฐานหลวงพ่อนะคะ ยังเห็นมีวาง เหล็กอยู่ ใครจะร่วมสร้างองค์หลวงพ่อแล้วก็มณฑปคลุมองค์หลวงพ่อรวมถึงเนี่ย ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหลวงพ่อนะคะ ก็ ยังทำบุญได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ แจ้งที่เคาน์เตอร์ว่าทำบุญวัดวีระโชติธรรมารามก็จะเป็นส่วนของสร้างหลวงพ่อนะคะ ไม่เกี่ยวกับสร้างวัดนะ จะเป็น สร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่โดยเฉพาะค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเวลาวัดมีงานนะคะ ก็มาจอดตรงบริเวณตรงนี้ได้เลย ด้านหลังพญานาค เกศสวยมากเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นแต่งสวนนะคะ โดยรอบ เป็นสวนดอกไม้ในอนาคต วันที่ 29 นะคะ เดือนนี้มีงานสวดพันยักษ์นะคะ กำหนดการคร่าวๆก็จะเป็นช่วงเช้า จะมีวิธีบวงสรวงแล้วก็ นอนโลงสะเดาะเคราะห์นะคะ ช่วงบ่ายก็ถึงจะเริ่มพิธีสวดพันยักษ์นะคะ ใครว่างก็มานะคะ หลวงพ่อนั่งรับแขก อันนี้เรียกว่า หลวงพ่อนั่งเศรษฐีนะคะ หลวงพ่อเจ้าสัว หลวงพ่อพระราชพรหมยานของเราเอง โอ้ย ร้อนมาก แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกที่หนึ่งแต่ไปดูที่35ไร่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูตรงพระชำระหนี้สงฆ์และห้องพักนะคะ ให้ดูตัวอย่าง ยังรับเป็นเจ้าภาพเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ